จานแรกจากหมึกสายนะคะ เดี๋ยวเราจะทำพล่ากันก่อน เครื่องก็จะเหมือนกับพล่าทั่วไปเลยนะคะ แต่ว่าใส่เป็นโหระพา
โหระพา
ปกติพล่าหนูจะเห็นเขาใส่เป็นสะระแหน่เนาะ แต่ที่นี่ใส่โหระพาเหรอคะ
โหระพา
อืมแปลกอะน้ำเดือดแล้วนะคะ เดี๋ยวเอาหมึกสายลงไปลวกก่อน ครึ่งหนึ่งพอ เดี๋ยวอีกครึ่งหนึ่งเอาไว้ทอดซีอิ๊ว พอโดนน้ำร้อนๆนี่คือหนวดเขาม้วนเลยนะคะ พอแล้วไหมคะ
พอแล้วพอแล้ว
พอแล้วเนาะ แป๊บเดียวเองค่ะ สิบวิ แล้วก็เอาขึ้นได้เลยนะคะ มันเด้งดึงดังมากเลยนะคะ
หมึกมันสด
<laughs> เนี่ยดูดิ มันสดมากอะ่ะ เดี๋ยวหนูเด็ดผักต่อ ช่วยแม่รัด ซอยแบบบางๆเลยนะคะ เพราะเป็นผ้าเนาะแม่เนาะ
อืม
ก็ต้องบางๆเขาจะได้เวลาเคี้ยวจะได้แบบอรรถรส พล่านี่เราจะออกไปทางแนวไหนคะ
เปรี้ยวเปรี้ยว
เปรี้ยวนำ
เปรี้ยวนำ
เปรี้ยวเผ็ดเค็มประมาณนี้ไหมคะ
เปรี้ยวใช่
เพราะว่าเครื่องปรุงก็จะมีมะนาวกับเกลือแค่นี้เลย ก่อนจะพล่าหนูขอชิม
หมึก
ชิมแบบลวกอย่างเดียวก่อนนะคะ ว่ารสชาติจะเป็นยังไงนะคะ สุกแล้วนะคะ หนวดเขาก็ม้วนกลมสวยเลย สีก็จะออกเป็นน้ำตาลน้ำตาลชมพูชมพูนะคะ เด้งกรอบ ดึบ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 เด้ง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 แล้วก็เค็มนิดนึงค่ะ แต่ว่าเขาจะไม่ได้เป็นหมึกที่แบบ มีรสหวาน เหมือนพวกหมึกหอมอะไรอย่างนี้ไม่ไม่ไม่แบบนั้นนะคะ
ไม่เหมือนไม่เหมือน
คือเขาก็จะมีแค่แบบติดเค็มเค็มนิดๆ ความพิเศษของเขาก็คือความเด้ง เด้งกรอบสู้ฟัน อร่อยค่ะ เดี๋ยวเรามาพล่ากันเลย เริ่มจาก หมึกสายที่เราลวกไว้แล้วนะคะ ใส่ลงไปก่อนเลย ตามด้วยมะนาวนะคะ แล้วก็ใส่เกลือนะคะ ปลายช้อน เพราะว่าหมึกเขามีรสเค็มอยู่แล้วเนาะเมื่อกี้หนูชิมก็ออกจะติดเค็มนิดนึงนะคะ
เค็มหมึกมีรสเค็มอ่าหมึกมันมีรส
เดี๋ยวแม่ชิมนะคะ
ชิม
ชิมน้ำ
เค็ม
เค็ม เติมมะนาวอีกหน่อยนะแม่
<laughs> เติมมะนาวอีกหน่อย
พอเราปรุงรสชาติเรียบร้อยแล้วนะคะ เราก็จะใส่เครื่องลงไป เครื่องผ้าก็มีตะไคร้ซอย หอมแดง แล้วก็พริกขี้หนูนะคะ ซอยไว้แบบละเอียดละเอียดทุกอย่างเลย โหระพาลงไปคลุกด้วยนะคะ แล้วเก็บส่วนหนึ่งไว้โรยหน้า โอเค แค่นี้เหรอคะ
ใช่
โอ้ เสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะ พล่าหมึกกระสาย ทำง่ายมาก